บ่าวอุดรตกงานไม่มีตังก็เลยมาขโมยเบียร์แล้วก็กับแกล้มของกิน สารภาพว่าอยากดื่มเบียร์ฉลองปีใหม่ล่วงหน้า สุดท้ายโดนจับซะ แต่ว่าอันนี้เดือนกันยาเองปะ <laughs> ก็คือยังไม่ลอยกระทงเลยนะ คือรีบไปปะคะศูนย์วิทยุ 191 จังหวัดอุดรธานีนะคะ ได้รับแจ้งจากพนักงานห้างโลตัส หน้าโรงพยาบาลค่ายประจักษ์ค่ะแจ้งว่ามีคนร้ายเนี่ยเข้าไปขโมยของในห้างแล้วก็หลบหนีไป โดยจากการตรวจกล้องวงจรปิดนะคะ พบว่ามีผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ถือกระเป๋าเนี่ยเดินเข้าไปในห้าง แล้วก็ไปเปิดตู้แช่ หยิบเบียร์ใส่กระเป๋า จากนั้นก็ไปหยิบรองเท้าของกินของใช้ไฟฉายอะไรต่างๆ พอได้ของเสร็จนะคะ ก็เดินออกจากห้างโดยไม่จ่ายเงินเลย ทีนี้พี่ตำรวจนะคะ ก็ไปตามจับคนร้ายไปเจออยู่ริมถนนมิตรภาพหมายเลข2ขาออกทางอุดรไปขอนแก่นค่ะ เมื่อคนร้ายเนี่ยเห็นพี่ตำรวจเขาก็วิ่งหนีใส่เกียร์หมาเลยสิคะรออะไร ทีนี้ก็วิ่ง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 ไปค่ะ ไปหลบอยู่ใต้ท่อระบายน้ำแต่ว่าบ่าวอุดรก็ไม่รอดค่ะตำรวจรวบตัวเอาไว้ได้ ค้นในกระเป๋านะคะ ก็เจอของที่เพิ่งขโมยจากห้าง ก็มีเบียร์2กระป๋อง ผงนัวนะคะ รองเท้า กาแฟไฟฉายน้ำตาล ทราบชื่อก็คือนายพิสิทธิ์อายุ 30 ปีนะคะ เป็นคนเร่ร่อนไม่มีงานทำ ทีนี้พี่สิทธิ์เนี่ยก็บอกว่ายอมรับสารภาพนะว่าเข้าไปในห้างจริง ไม่มีเงินก็เลยจุ๊บเบียร์มา2กระป๋อง แล้วก็สินค้าอื่นๆจากนั้นก็วิ่งออกมาจากห้าง แล้วก็เดินหนีอยากจะเอาเบียร์มากินฉลองปีใหม่ล่วงหน้า ล่วงหน้ามันก็ล่วงหน้างานนานเกิน3 เดือน พอเห็นตำรวจก็เลยวิ่งหนีหลบอยู่ในท่อแล้วกันตอนนี้ก็ไม่มีงานทำแล้วก็ขอร้องพี่ตำรวจด้วยนะคะ บอกว่าที่มาขโมยเนี่ยอย่าเอาเรื่องได้ไหมเดี๋ยวขอทำงานชดเชยคืนได้ไหมอยากกินเบียร์ อย่างไรก็ตามนะคะพี่ตำรวจก็นำตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป และคลิปนี้สนับสนุนโดย Fast Was แพลตฟอร์มอสังหาที่เปิดโอกาสให้คุณสร้างรายได้ได้แบบไร้ขีดจำกัด สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้เลยครับ